ตอนนี้เป็น พลังศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นนะครับผมที่ธุดงค์ผ่านไปทางไหนก็จะมี ชาวบ้านนะครับผมออกมา ชาวบ้านที่ศรัทธาออกมา รอกราบไหว้นะครับผม นี่ก็จะเป็นขบวนที่ เดินตามหลังนะครับผมเป็นกู้ภัยนะครับผมตามหลัง หลวงตาบุญชื่นนะครับผม วันนี้ก็ ท่านได้เดินผ่านมาทาง อำเภอนากลางมุ่งหน้าไปทางหนองบัวลำภูนะครับผม นี่แหละครับหลวงตาท่าน เดินธุดงค์ทั่วประเทศครับผมสาธุครับผม